สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะทำการ จัดรากนะครับสำหรับต้นไทรเกาหลีครับผม ซึ่งจะมีการจัดรากยังไงนั้น สิ่งที่ผมเตรียมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมี ที่รองนะครับ ที่รอง รากนะครับ คืออันที่จริงสำหรับต้นนี้นะครับ รากมันจะอยู่ในรูปแบบธรรมชาติอยู่นะครับ ก็จะเป็น แต่ว่าในส่วนที่เป็น ในส่วนที่เป็นรากเนี่ยมันจะมีอยู่รอบๆอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยอยากจะจัดรากให้มัน ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ถ้ายังมีเวลานะครับ ผมก็จะ แถม การออกแบบสำหรับต้นนี้ที่จะเป็นรูปทรงในอนาคตนะครับ ถ้าสมมุติว่าคลิปมันไม่ยาวมากนะครับ ก็จะ ออกแบบให้ เพื่อเป็นการ เพื่ออาจจะมีประโยชน์ให้กับ ท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่กำลังฝึก กำลังที่กำลังฝึก ทำบอนไซนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ตอนนี้ ติดตามดูด้วยกันได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่า รากมันจะมีอยู่รอบๆนะครับ เพียงแต่ว่า แต่ละเส้นเนี่ยมันจะมี ขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับ บางเส้นก็ใหญ่เกิน บางเส้นก็เล็กเกินนะครับ มันไม่เท่ากัน เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะ มีวิธีการที่จะบังคับ ให้รากเนี่ยมันมีขนาด เท่าๆกันนะครับ ก็คือการเบรกรากนะครับก็สามารถที่จะติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะครับ แต่สำหรับในครั้งนี้ก็คือ จัดรากไว้ก่อนนะครับ ครับทำต่อไปนะครับ สำหรับที่รองรากนะครับ ก็ เราสามารถใช้ วัตถุดิบได้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นเราอาจจะใช้โฟมก็ได้นะครับตัดให้มันเป็นวงกลมแบบนี้ นะครับ ก็สามารถทำได้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละท่านนะครับ ส่วนต้นนี้พอดีว่าผมมี ปูนที่ได้ ที่เคยได้ทำมานะครับ ก็มันเหลือใช้ก็เลยใช้ปูนนี้ดูนะครับ ก็จุดประสงค์ก็คือ เราสามารถทำให้รากมันเป็นรอบๆได้นะครับ ในส่วนที่ เราจะผูกเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าผมมีก็คือผมอยากจะใช้สกอตเทปมากกว่านะครับมันง่ายดีนะครับแล้วก็อาจจะใช้เส้นยางในของรถจักรยานรถจักรยานยนต์ก็ได้แต่ว่าในครั้งนี้ผมมีแค่ เชือกพลาสติกนะครับ เชือกพลาสติกก็เลย ผูกไว้กับเชือกพลาสติกไว้ก่อนนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดรากคร่าวๆนะครับ ก็ อาจจะมีการ เพิ่มเติมใหม่ในคราวหน้านะครับ ส่วนในจุดประสงค์ จุดประสงค์ขั้นแรกของการจัดรากในครั้งนี้ก็คือ ไม่อยากให้มีรากที่มัน ลงไปข้างล่างนะครับอยากจะให้มันออกมาข้างๆพอเวลา ที่รากมันออกใหม่นะครับมันก็จะออกข้างๆนะครับ ส่วนการจัดระเบียบให้มันเท่าๆกันเนี่ย ค่อยจัดกันในครั้งต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะทำการตัดรากที่มันใหญ่ที่สุดเนี่ยนะ ที่มันใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับ ก็ จะทดไว้ให้มันแตกรากฝอยต่อไปนะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นการเบรก เป็นการเบรกรากด้วยนะครับ แต่ที่จริงนะครับการเบรกรากที่ดีนะครับเราต้องตัดรากที่เป็นเส้นใหญ่เนี่ยในขณะที่ เราไม่ได้ ในขณะที่รากอื่นๆเนี่ยมันยังคงอยู่ในดินนะครับ ในส่วนที่เป็นรากฝอยอื่นๆนะครับ ถ้ามันยาวมากก็ ทดไว้เลยก็ได้นะครับ ครับตอนนี้ใส่ดิน ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะปลูกเลยนะครับ ก็ถือเป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจัดรากคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวรอบหน้า ถ้ามีโอกาสก็จะ จัดรากอีกต้นหนึ่งนะครับ ด้วยการใช้โฟมเป็นที่รองนะครับ ก็ จะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะทำการออกแบบไว้นิดหน่อยนะครับ สำหรับทรงที่อยากจะให้มันเป็น ในอนาคต เพื่ออาจจะเป็นประโยชน์ให้กับ สมาชิกที่เป็นมือใหม่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับในส่วนนี้ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้แต่ง ให้มันสวยกว่าให้มันสวยกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือผมพลาดที่ไม่ได้แต่ง มาล่วงหน้านะครับ พอเวลามัน มันบวมนะครับมันก็จะดูไม่ค่อยสวยนะครับในส่วนที่เป็น แยกระหว่างกิ่งหนึ่งกับลำต้นนะครับ ต้องกัดใหม่กับครีมท้องเรือตรงนี้นะครับ แต่งให้มัน ดูสวยขึ้นนะครับ เอ่อครับผมเริ่มต้นกันได้เลยนะครับ เอ่อพอได้กิ่งหนึ่งนะครับ หลังจากเราได้กิ่งหนึ่งก็คือกิ่งนี้นะครับ เมื่อกิ่งหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาทำการเขียง ตรงนี้นะครับ เขียงตรงนี้ ค่อยดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่มัน มีขนาดที่พอใจนะครับ ก็จะทำการเขียงนะครับ ถ้าดูจากรูปภาพนะครับ ก็จะทำการเขียงไว้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้นมันก็จะมีกิ่งออกมา ก็คือ กิ่งกิ่งที่สองนะครับ กิ่งซ้ายมือ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมวาดคร่าวๆนะครับ แล้วก็ส่วนอีกกิ่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับ มันก็มันก็จะเริ่มออก แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนส่วนกิ่งที่สองนะครับ ก็จะมี กิ่งแขนงออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็จัดไปตามระเบียบนะครับ จากนั้นก็ ทำการทดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีกิ่ง ต่อไปนะครับที่ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ทดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมวาดให้ดูโครงสร้างคร่าวๆนะครับ เพราะว่าเป็นการ ให้สมาชิกได้ดูว่า สำหรับตัวนี้จะมีรูปทรงในลักษณะไหนในอนาคตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าเราแต่งไว้นะครับ ถ้าเราแต่งไว้มันก็จะสวยขึ้นนะครับ มันก็จะไม่ดูบวมๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่แต่งมันก็จะมีผล ในช่วงนี้ ในช่วงนี้ในอนาคตนะครับ มันก็จะไม่กินมุมนะครับ ครับก็เป็นการเล่าสู่กันฟังคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการสร้างบอนไซให้กับมือใหม่ หลังจากที่ผมเองก็ ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับบอนไซเลยนะครับ ก็ยังคงมีอีกหลายต้นเลยนะครับ ที่จะต้องสะสางนะครับ ดูข้างหลังเนี่ย ต้องมีการเปลี่ยนกระถางใหม่เปลี่ยนดินใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงอีกเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้บอนไซมัน ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยต้องก็เลยต้องมีการ บำรุงให้มันนิดหน่อยนะครับ ก็มีอยู่หลายต้นนะครับ เพื่อเพื่อเป็นการเพื่อเป็นการเล่าสู่กันฟัง ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ ว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับที่ จะต้องทำนะครับสำหรับคนที่รักบอนไซแล้วก็ อยากจะทำให้บอนไซเนี่ย มีความสวยขึ้นในอนาคตนะครับ ก็ต้องฝึกทำไปเรื่อยๆครับผม ก็ขอบคุณ ทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ